สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวสวยๆ อีกคัน อันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ ใครที่ใช้รถ Vigo อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นแคปเปิดได้หรือเปิดไม่ได้นะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือหุ้มเบาะนะแบบสวมเบาะแคปฟองน้ำฉีด แล้วก็ปูพื้น เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแต่ละส่วนนะครับ นี่มาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่คืองานหุ้มเบาะแบบสวมมองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูช้าๆนะครับ งานคันนี้ส่งมอบกับลูกค้าตรงๆนะครับ ไม่ได้ทำมาเพื่อเอ่อถ่ายวิดีโอ แต่งานทำเพื่อส่งมอบ งานที่เราทำเนี่ยนะฮะด้ายที่เย็บนี่เป็นด้ายไนล่อนนะครับ ด้ายไนล่อนเบอร์หนาๆ อันนี้สำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะ ถ้าทั่วๆไปนะครับ ใช้เขาจะปีแตกกันเยอะนะ แต่ถ้าทำด้วยเย็บด้วยด้ายไนล่อนกับหนังลามิเนตนะฮะ ก็จะใช้ทนทาน หนังลามิเนตเป็นยังไงนะครับนี่ให้ดูจากข้างหลังนี่นะครับ ของในร้านคือ หนังหนึ่งมิลลามิเนตด้วยฟองน้ำห้ามิล แล้วก็ลามิเนตทับอีกทีด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับ รวมทั้งหมดสามชั้นเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือตัวอย่างหนังนะของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ข้างหลังนี่เป็นอย่างนี้นะฮะนี่เห็นไหมครับนี่เหนียวเหนียวทนทนเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือหนังของทางร้านเราที่เป็น ผ้าทีคอร์ดนะบวกลามิเนตฟองน้ำนะครับ หนาหนึ่งมิลนี่อย่างนี้เลยนะครับ พอใส่ในรถแล้วก็เป็นอย่างนี้นี่หน้าสัมผัสนี่ใส่เป็นหนังลามิเนตสามชั้นทั้งหมดเลยนะครับนี่อย่างนี้ดูชัดๆเลยนะครับ แล้วก็นี่คือฟองน้ำฉีดนะครับ ฟองน้ำฉีดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะครับ อย่างนี้ครับ นี่คือฟองน้ำฉีดนี่เป็นอย่างนี้ นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทย เพราะทางร้านนี่เป็นผู้คิดประดิษฐ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับนะลิขสิทธิ์โดยเฉพาะนะครับ ตามทรัพย์สินทางปัญญา ข้างในจะมีโครงเหล็กนี่ปลายนิ้วผมนี่เห็นไหมครับ ยาวไปโน่น ข้างล่างเราก็ยึดน็อตเบอร์สิบนะครับนี่ให้อย่างนี้นะฮะตัวล่าง นะครับ ทั่วๆไปนะครับ อาจจะเป็นฟองน้ำเกรดอย่างนี้นะฮะนี่ผมให้ดูนะครับเนี่ยอย่างนี้เอาเล็บจิกนี่ก็ขาดที่ว่าแบนๆกันทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือสีฟ้า ดีขึ้นมาหน่อยเขาเรียกว่าฟองน้ำอัด ฟองน้ำอัดคืออะไรก็คือเศษฟองน้ำอ่ะนะฮะมาอัดเป็นแผ่นแล้วก็สไลด์แล้วเอามาแต่ง แต่ของทางร้านนี่เป็นฟองน้ำฉีดอย่างนี้นี่ นะครับ ฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงแต่ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ก็คุ้มค่านะครับ อยู่ยันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ออกมาในรถเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วนะครับ นะเราปรับให้หลังเอียง นะครับ เหมือนเวลาเราขับรถอ่ะหลังตรงกับหลังเอียงนะครับ หลังเอียงก็จะนั่งสบายกว่า แล้วก็ตัวนั่งเราทำเป็นมุม curve อย่างนี้นะครับ นี่เป็นมุม curve แบบนี้ หลักการเดียวกับตัวเบาะหน้านะครับ อันนี้สีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีครีมนะครับ ผมให้ช่างเนี่ยทดลองนั่งดูนะครับว่า ใส่ไปแล้วแคบหรือไม่มันขึ้นอยู่กับความสูงของคนขับและก็คนนั่งแต่ถ้าตัวเตี้ยนะครับอย่างช่างเนี่ยนะฮะตัวเขาแค่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบครับ
อ่าร้อยหกสิบเนี่ยนั่งกันอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าเสร็จแล้ว อ่าลองนั่งข้างหลัง นะครับอ่าถ้าความสูงเนี่ยนะนั่งหลัง นะนี่เหลือเฟือไหมครับ นะแต่ถ้าคนขับตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบบอกก็ต้องถอยมาหลังมันก็ชิดตรงนี้ได้ผมก็แนะนำถ้าคนนั่งตัวสูงนะครับก็ให้มานั่งฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้สามารถสไลด์เบาะได้แต่หลักการใช้รถกระบะเนี่ยครับกำลังสร้างตัวเองนี่สามีขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังนะครับอ่าถ้าเป็นตัวเล็กต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบนี่นั่งสบายๆกันเลยนะครับอ่านี่คือเบาะแคปเวลาเอาเครื่องมือนะครับนี่เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้ครับนี่อย่างนี้ก็เปิดเอาเครื่องมือสะดวกสบายทั้งสองฝั่งนะครับอย่างนี้ปิดลงไปก็อย่างนี้ คันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะปูพื้นนี่เราเป็นหนังเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยนะครับแล้วเราเราก็ตัดเบาะแนวให้เรียบร้อยเสร็จนะครับนะก็ตัวนี้นะฮะเสริมเส้นใยด้านหน้าด้วยนะครับเส้นใยไวนิลสามารถถอดมาล้างได้นะครับถอดมากึบๆอย่างนี้ได้เลยนี่เห็นไหมครับนี่คือเส้นใยไวนิลนะครับนี่ปลายเล็บหนาๆทนๆนะครับหนึ่งเดียวของคาร์ไบโปรดักต์นะครับแล้วก็เราก็สามารถใส่ลงไป อย่างนี้กดแม็กลงไปได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บได้เลยครับนี่อย่างนี้นะฮะชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีก็รอรับกันได้เลยนะครับเราทำเร็วที่สุดแล้วในวงการเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะครับผิดทุกรุ่นนะฮะหรือถ้าสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็ไม่ต้องรอนานแต่ถ้าอยากมาดูเห็นสีก่อนอถูกใจไหม มาดูตัวอย่างที่ร้านเราก็จะจัดให้ตาม ความต้องการของท่านได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานมีห้องรับรองลูกค้าเรียบร้อยลานจอดรถสะดวกสบายนะครับหรือทาง ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า นะครับ ติดต่อมาได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ